สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปที่น่ากังวลหรือว่าเราควรอยู่เฉยๆหรือทำอะไรกันดีนะครับเนื่องจากว่าคลิปดังต่อไปนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่มีทหารจีนครับมาสวมชุดทหารเขมรเพื่อเป็นกองกำลังของเขมรแล้วก็มีการประจำการอยู่ที่ใดที่หนึ่งในประเทศของเขมรเองนะครับซึ่ง ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาได้ไปประจำการอยู่ที่ไหนแต่ปรากฏว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ผมมองว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆในเรื่องของ การที่เขมรนั้นขี้ขลาดแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากจีนเดี๋ยวเรากลับมาฟังเรื่องนี้กันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนๆครับมีรายงานนะครับของคนไทยเรานี่แหละนะครับได้ไปสืบเสาะไปพบว่าทหารจีนเนี่ยนะครับได้เข้ามาอยู่ในกองทัพของกัมพูชาหรือของเขมรนะครับแล้วก็ใส่ชุดของทหารเรือเขมรนะจากภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับมีรายงานข่าวว่าเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าจีนเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในการที่ยกระดับกองทัพกัมพูชาให้มีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากซึ่งการสนับสนุนของจีนต่อกัมพูชานั้นไม่ได้มีเพียงแค่การให้อาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้นแต่ยังมีการเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างใกล้ชิดถึงที่ในกัมพูชาเลยซึ่งในนั้นนะครับก็คือการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียมของกองทัพเรือกัมพูชาซึ่งจีนได้มั่นหมายที่จะใช้เป็นฐานในการส่งกำลังบำรุงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าจะยึดเป็นฐานของจีนนั่นแหละแล้วก็จะเอาเหมือนกองทัพจีนเนี่ยมาอยู่ในนี้ส่วนหนึ่งเพื่อคลุมนะครับคลุมพื้นที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอาไว้จึงเป็นเหตุให้จีนมีทหารของตัวเองเนี่ยมีการประจำการอยู่ที่กัมพูชาและถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ที่ไทยจะต้องจับตามองเป็นอย่างมากเพราะว่านอกจากกัมพูชาจะได้รับการสนับสนุนจากจีนอย่างใกล้ชิดมากแล้วเนี่ยกัมพูชายังสามารถใช้ทหารจีนที่อยู่ในประเทศเป็นหลักประกันให้กับตนเองได้อีกด้วยพูดง่ายๆว่าเขมรเนี่ยสามารถใช้นะครับกองพลของจีนนะครับก็คือพลเมืองจีนเนี่ยมาแต่งชุดเป็นทหารของกัมพูชาแล้วก็สามารถใช้งานได้นั่นเอง เพราะในกรณีที่ไทยและกัมพูชาถึงจุดแตกหักเมื่อไหร่ก็ตามนะครับมีความเป็นไปได้ที่ฝ่ายไทยอาจจะหลีกเลี่ยงให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นในพื้นที่ทางที่มีทหารเขมรอยู่เพราะอาจเป็นการดึงจีนเข้ามาอยู่ในสมการความขัดแย้งของไทยและกัมพูชาอีกด้วยคือประโยคนี้อันนี้เมื่อสักครู่นี้ผมอ่านตามข่าวนะแต่ว่าถ้าจะให้เข้าใจง่ายว่าถ้าไทยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะมีการปะทะกันเนี่ยในพื้นที่ แต่บังเอิญว่านะครับไปทำสงครามกันแล้วมันลุกลามไปถึงฐานทัพที่มีกองทัพจีนอยู่ด้วยเนี่ยก็จะเป็นปัญหาละเพราะว่าเมื่อมีพลเมืองจีนนะครับหรือว่าพลทหารจีนหรือว่าจีนที่เป็นทหารในคราบของชุดเขมรเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราก็จะดึงเอาจีนเนี่ยเข้ามาร่วมความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยนั่นเองนะครับจากการพาดหัวข่าวในภาพนะครับ IO จีนเย้ยทหารจีนประจำการในกัมพูชาอย่างเป็นทางการแล้วทหารจีนใส่ชุดเครื่องแบบของทหารเรือกัมพูชาอย่างที่เพื่อนเห็นในภาพไปแล้วนั้นนะครับบัญชี X นามว่าเฉานะครับซึ่งเป็นบัญชีโปรคอมมิวนิสต์จีนโปรคอมมิวนิสต์ก็คือสนับสนุนคอมมิวนิสต์จีนนั่นเองได้เผยแพร่เนื้อหาเมื่อวันที่ 7 เมษายนซึ่งนานมาแล้วนะครับเป็นภาพของทหารกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA ในกัมพูชาใส่ชุดเครื่องแบบลายพราง ซึ่งเป็นลายพรางแบบเดียวกันกับที่กองทัพเรือกัมพูชาใช้พูดง่ายๆว่ามีทหารจีนหรือผมไม่แน่ใจว่าคือตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทหารจีนนะครับอาจจะเป็นพลเมืองจีนก็ได้แล้วจับมาแต่งชุดนะครับแต่ใส่ชุด ทหารเรือของกัมพูชาแล้วเขาบอกว่าพร้อมคำอธิบายภาพใจความว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนได้จัดตั้งฐานสนับสนุนร่วมที่ฐานทัพเรือเรียมประเทศกัมพูชาแล้วซึ่งนี่จะเป็นการเชื่อมกัมพูชา ให้กลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งของจีนในอาเซียนพูดง่ายๆว่าจะดึงกัมพูชาเนี่ยมาเป็นลูกน้องพูดง่ายๆนะฮะถ้าจีนเป็นลูกพี่เนี่ยก็คือทางเขมรก็ต้องเป็นลูกน้องแต่เป็นลูกน้องที่ใกล้ชิดที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในภาพบางภาพนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีภาพทหารเรือ2สีก็คือสีเขียวกับ สีออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับอันนั้นคือถ้าน้ำตาลอ่อนนั่นก็คือเป็นชุดลายพรางของกัมพูชานะครับส่วนเป็นสีเขียวๆที่เป็นลายพรางเนี่ยก็คือชุดลายพรางของกองทัพจีนนั่นเองปัจจุบันกองทัพ PLA เนี่ยจะใช้ลายพรางที่ชื่อว่าชิงคงนะครับซึ่งเป็นลายพรางหลักของทั้ง4เหล่าทัพการที่กองกำลังพล PLA เนี่ยใส่ชุดเครื่องแบบลายพรางแบบ Three Color Desert นะครับอาจจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าจีนต้องการให้ทหารที่ประจำอยู่ที่กัมพูชานั้นให้มีความกลมกลืนในหมู่ของทหารของกัมพูชามากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่เป็นที่เตะตาจนเกินไปหรืออาจจะเป็นการแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกับกัมพูชาก็เป็นไปได้ อันนี้ความหมายง่ายๆเลยว่าปกติทหารจีนจะใส่ชุดลายพรางของจีนแต่ตอนนี้มาไปประจำอยู่ที่กัมพูชาแล้วเนี่ยเขาก็เลือกให้ทหารจีนเนี่ยใส่ชุดลายพรางของกัมพูชาไปนะครับหรือว่าลายพรางทหารเรือของกัมพูชาเพื่อนะครับให้มันกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้คนท่าเรือประเทศของเขาอะไรก็แล้วแต่ของกัมพูชานะครับเพื่อไม่ให้สังเกตเห็นถึงข้อแตกต่างนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันแตกต่างกันมากเนี่ยทหารกัมพูชาเนี่ยอาจจะ มีความรู้สึกที่ไม่ดีหรือประเทศหรือพลเมืองของกัมพูชาอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีได้นะครับมันไม่กลมกลืนว่าอย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ผมได้ไปเจอนะครับในอาเซียนมองไทยนะครับถึงแม้ว่าข่าวนี้เนี่ยเขาจะลงไว้นานแล้วนะครับแต่ในข่าวเขาบอกเองว่าเป็นที่วันที่7เมษายนนะก็คือเป็นการที่สำรวจมาเจอนะครับแต่ว่าเรื่องราวนี้ได้ถูกเอามาเปิดเผยนะครับในวันที่7กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานี่เองนะครับว่ามันดูแปลกๆนะที่ทหารของจีนนะครับได้มาสวมชุดของกัมพูชาแล้วก็ประจำอยู่ที่ท่าเรือเรียมนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะมายึดท่าเรือหรือว่ามาตั้งฐานปฏิบัติการหรืออะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้ดูแปลกหูแปลกตามากนะครับกับการที่เอากองกำลังของจีนเนี่ยมาอยู่ที่กัมพูชาอันนี้จะบ่งบอกถึงเรื่องอะไรผมว่ามันตีความได้หลายอย่างมากนะครับอาจจะ มาเกิดความร่วมมืออะไรเงี้ยแต่ลงทุนถึงขนาดจะต้องมาใส่ชุดทหารเรือเป็นชุดพรางของกัมพูชาเนี่ยผมว่าอันนี้ดูแปลกที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีใครในประเทศอื่นง่ายๆเนี่ยจะไปใส่ชุดของประเทศนั้นเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดมากๆว่าจีนเนี่ยมีการคิดการอย่างไรกับเขมรกันแน่นะครับแต่ผมมองอันนี้ผมมองของผมเองว่าอาจจะยึดเขมรให้ได้นะครับตอนนี้พยายามคลืบคลานเข้ามาทีละหน่อยแล้วว่า จะไปลงทุนที่จีนยึดได้หนึ่งเมืองแล้วทุ่มทุนต่างๆสร้างนู่นสร้างนี่ให้ก็เริ่มยึดไปเรื่อยๆนะครับต่อไปก็คงยึดอำนาจยึดพลเมืองยึดประเทศแล้วก็สุดท้ายเนี่ยกองทัพเนี่ยก็เริ่มคลืบคลานเข้าไปอีกแล้วนะครับอันนี้แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเขมรว่า ตกลงแล้วเขายังจะเป็นประเทศเขมรอยู่เดิมหรือจะกลายเป็นเมืองขึ้นของจีนต่อไปนะทั้งที่ตอนนี้ก็กลายเป็นเมืองขึ้นของจีนจะแย่อยู่แล้วนะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้อยากให้เพื่อนๆวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์กันเข้ามานะครับพูดถึงเรื่องนี้หน่อยว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วผมขอฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะครับนั่นคือเมืองไทยสบายมากอีกช่องหนึ่งที่จะรวบรวมเรื่องราวข้อมูลเกี่ยวกับความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่พูดถึงคนไทยเมืองไทยแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับทราบอย่างสบายหูสบายตาฟังเพลินๆไปกับเราที่เมืองไทยสบายมากนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ